อุ๋งอิ๋งทำแบบนี้ได้ยังไง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยซีเกตชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่ขู่สู่คนเด้อครับเด้อ มาพบกันยามเช้ากับบรรยากาศครับ ไทยสีเกตชาแนล ท้องฟ้ามื้อนี้รู้สึกว่า สวยงาม ยังบ่ทันสวะสว่างเท่าใดครับ หลังจากมื้อวานมื้อก่อนก็มีฝนมาแน่เนาะ จักนิดจักหน่อย มื้อนี้ก็แส มื้อนี้ก็แสดงให้เห็นว่า สวยๆจักหน่อยนี่มื้อนี้ท้องฟ้าก็สิปลอดโปร่ง เบิ่งแสงแดดพี่น้อง หันมาเว้าเรื่องราวครับ ของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งทำอย่างนี้ได้ยังไง เฮ็ดแบบใดครับ หลาน้อยอุ๋งอิ๋งเฮ็ดหยัง คือเฮ็ดจังเฮ็ดได้ นั่นคือเฮ็ดให้คนฮัก เฮ็ดให้คนแพง เฮ็ดให้คนบ่ถิ่มบ่ปะ เฮ็ดให้คนแฮ่งแต่ฮัก แฮ่ง แฮ่งแต่หลงไหล แฮ่งแต่มีคนติดตามเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เฮ็ดได้จั่งใด มันหาได้ยากครับ สำหรับศิลปินยุคณปัจจุบันนี้สิเฮ็ดได้แบบนี้ ไปหม้องใดก็ตาม พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็ให้การต้อนรับ นำของฝากของต้อน อย่างน้อยๆครับ เอิ้นใส่ ขอถ่ายรูป ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ บ่จำเป็นต้องได้มาให้เงินให้คำ นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น อย่างมื้อวานไปทางกำ อำเภอห้วยไร่เนาะ จังหวัดหนองคาย โอ้ย เฝ้าไร่ <laughs> เฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย มื้อนี้ครับแล่นมาทางกำสกลนคร หลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ถือว่า ว่าเป็นหยังครับ เป็นลูกเป็นหลาน เป็นลูกในบ้าน เป็นหวานในสวน ทางอำเภอสก เอ่อ ทางจังหวัดสกลนคร เพราะ เพราะว่าหยังครับ แม่น้อยก็เลือดเนื้อเชื้อไขของสกลนครเนาะ ถือว่าหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่มีพ่อมีแม่หลายที่สุด ไปหม่องใดก็มีพ่อ ไปหม่องใดก็มีแม่ มารุมมาตุ้ม มาให้ความฮัก มาให้ความแพง มันหยังคือเฮ็ดได้ครับ หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทำได้ เฮ็ดจั่งใดได้ ทำได้ยังไงจั่งซี้นะ นั่นคือขึ้นอยู่กับหยังครับ จิตใจ การเป็นคนที่มีจิตใจเป็นบุญ มีจิตใจเป็นกุศล คิด คิดในสิ่งที่ดี คิดในสิ่งที่เป็นพลังบวก ให้กับผู้อื่น ไปหม่องใดไผๆเขาก็ฮักครับ เป็นคนที่บ่มีพลังลบให้กับคนอื่น มีแต่ความเมตตา มีแต่ความสงสาร มีแต่ความเห็นอกเห็นใจ นี่คือสิ่งที่หาได้ยาก ณ ยุคปัจจุบัน พอยุคซุมื้อ ยุค ยุคหยังครับ ยุคต้องดิ้นรน ยุคต้องขวนขวาย หาเงินหาคำ ยาก ยากที่เด็กน้อย ณ ยุคปัจจุบันสิเฮ็ดได้ ในการที่สิมาสร้าง ในการที่สิมาแปลง ถ้าเป็นศิลปินดังในปุ๊บปั๊บ <laughs> คือหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ หลายคนก็อาจสิไขว้เขวหลงในเงินในคำ ใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายก็มี ณ ปัจจุบันเราสิได้เห็นว่าความดังมาเร็ว ความดังความปังมาเร็ว เพราะมันอยู่ในยุคโซเชียล แล้วก็ไปเว ไปเร็วเชกเช่นเดียวกัน เฮ็ดโตดี คืออย่างหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เห็นบ่ครับ ดังดง ดังดน ดังนาน ไปทางใดเขาก็โจทย์ขาน ในสิ่งที่ดี ในสิ่งที่งาม ดังเร็ว ดับเร็ว ก็ย้อนเจ้าของเฮ็ดโตนี่ล่ะ บ่ได้ย้อนผู้อื่นนะครับ ย้อนโตศิลปินเองเฮ็ดโต เฮ็ดโตเป็นที่ฮัก เป็นที่ศรัทธา เขาก็ฮัก เขาก็หอม เขาก็เบิ่ง เขาก็แยง เฮ็ดโตบ่น่าฮัก เฮ็ดโตบ่น่าศรัทธา เฮ็ดโตบ่น่าเชื่อถือ มีแต่เรื่อง มีแต่ราวนี่ แฟนคลับ เอฟ ซี เขาก็เปิด เขาก็นาย เขาก็แหนง แม่นบ่ครับ เพราะหยังซุมื้อนี่คนเว้าพื้นกันมันมีอยู่สองอย่างแค่นั้น เว้าพื้นในด้านดีกับด้านบ่ดี อยู่ที่ว่าสิเฮ็ดให้เขาเว้าในด้านดีหลายกว่าหรือด้านบ่ดีหลายกว่าแค่นั้น สำหรับการเป็นศิลปินนี่ อย่างหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเห็นบ่ครับ มีแต่ข่าวสาร มีแต่เรื่องราว เป็นที่น่าจดจำ เป็นที่น่าติดตาม เป็นที่น่าสนใจ ของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แล้วก็หลากหลายผู้หลากหลายคน เบิ่งหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแล้ว เขาเห็นหยังครับ อันดับแรกเลยเห็นการสู้ชีวิต ถ้าได้ติดตามหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเรื่องราวต่างๆ เห็นการสู้ชีวิตของเด็กน้อยคนหนึ่ง มีอกความอดทนขนาดใด มีความฝักใฝ่ขนาดใด มีความสนอกสนใจขนาดใดในด้าน เอ่อ อาชีพร้องเพลง นั่นคือจุด จุดสำคัญครับ ที่เด็กน้อยซุมื้อเอาหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปเป็นตัวอย่าง ไปเป็นไอดอล ก็เพราะการดำเนินชีวิตของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นเด็กน้อยที่มีความอดทน อดกลั้น บ่ท้อ บ่ถอย ถึงแม้ชีวิตจะยากลำบากก็ตาม เอาสำหรับคลิปนี้ฝากตอนเรื่องเล่าของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเอาไว้ยามเช้าแต่เพียงส่ำนี้ครับ กับบรรยากาศป่ากล้วย พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ เด้ออยู่ดีมีแฮง สบายดีครับผม